ต่อไปนี้เป็นวิธีการนำเอา PageQQ นะคะ ไปไว้ที่หน้าจอมือถือของเรานะคะ เริ่มแรกเลยก็เราเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ ที่จะเข้าไปในเพจนะคะ ตรงหน้า username password ก็ได้นะคะ แล้วเราก็กดมุมขวาด้านบนนะคะ มันก็จะปรากฏแถบเมนูขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกไปตรงคำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอหลัก ตัวนี้นะคะ พอเรากดแล้ว มันก็จะปรากฏตัว Q ตัวใหญ่มาลักษณะแบบนี้นะคะ ที่หน้าจอมือถือของเรา เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อ แล้วก็กดเข้าไปใช้งานได้สะดวกขึ้นนะคะ